ไหม
อ่ะเป็นไงบ้าง
ก็แสดงความยินดีด้วยครับวันเด็ดครับ
โอ้ยินดีด้วย งงยังหายงงยัง
ก็เริ่มหายแล้วครับผมก็
ล่ะ
ครับ
โอ้โห แล้วยกที่สองนี่เอาเริ่มตัดยกหนึ่งไปเลยยกหนึ่งก็ต่อยจริง ๆ ต่อยสนุกอะ
ครับผม
ยกยกสองนี่ไปพลาดยังไงเนี่ย
โอ้พลาดโดนหมัดครับ ถือว่าเมามากครับ ผมจะจะไม่ลุกแล้วครับ แต่ใจผมนี่ บอกต้องลุกให้ได้เพราะเป็นไฟล์แรกของผมครับที่วันใช่ครับ
เป็นไฟแรกอ๋อ
ผมจะยอมไม่ได้ครับ
แล้วตอนนั้นลุกขึ้นมาคิดอะไรอยู่ครับ
คิดว่าเราต้องประคองให้ได้ครับประคองไปก่อนครับ พอถ้าเรารีบลุกเราโดนเดี๋ยวโดนยำมาเรา
อืม
เราหมดแน่ครับ โดนยำเราหมดแน่ครับ
อืม
พยายามประคองครับ ผมรอบวงเดียวแล้ว ไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับโดนนับ
อ๋อ รอบวกแต่ประคองชกแบบประคอง
ครับ ใช่ครับ
แล้วยกที่สามอ่ะ
ตัวที่สามเป็นจังหวะจริงๆครับ
คือยกสามก่อนที่
ผมโดนผมมีอาการผมยอมรับครับ ยกสามผมมีอาการเยอะมาก
ยกสามมีอาการเยอะมาก
อะไร
ครับผมโดนท้องโดนหน้า
พี่เลี้ยงกำชับอะไรบ้าง
โดนอ่า
พี่เลี้ยงก็บอกว่า กัดฟันหน่อยครับเอามืออย่าตก
อ่า
ครับ ผมพี่เลี้ยงบอกผมตลอดว่ามืออย่าตก
อ่า
กัดฟันหน่อยโดนนับแล้ว เอาให้สุด
อ่า อ่า
ตั้งใจมากครับ
อ๋อ
คิดไหมครับว่าจะกลับมาได้
ผมไม่คิดเลยด้วยซ้ำครับถือว่าเป็นลูกที่แบบว่า
อืม
เป็นลูกที่ผมซ้อมนั่นแหละครับ ผมซ้อมลูกนี้มาก็พอสมควรครับ
เหรอ
ครับผม ผมก็ถือว่าเอามาใช้ในจังหวะที่แบบว่าต่างคนต่างหมดเหมือนกัน เอามาใช้ในจังหวะที่แบบเอ้ยหมดก็หมดบ้างแบบนัดเที่ยวนาทีสุดท้ายผมเคลี้ยงไปแล้ว
อ่า เหรอ
ครับผม
แล้วรู้ว่าเวลาเท่าไหร่ตอนนั้น
ไม่รู้เลยครับ แต่ผมคิดว่าเห็นเขาเห็นได้ยินพี่เลี้ยงบอกว่าเหลือสิบวิยี่สิบวิวันนั้นครับ
เหรอ
ไม่รู้มันกี่วิ
เออเวลาเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้เมื่อกี้ถามบอก official บอกสองนาทีห้าสิบเก้าวิเหลือวินาทีเดียวนะ
ครับผม ใช่ครับ
โอ้โดนไปเลย
ไอ้คุณคุณรู้ไหมว่ามันมัน
ครับผม ไม่
มันอัศจรรย์มากอ่ะ
ครับผมผมไม่รู้ตัวเหมือนกันครับว่า
อ่า อืม
ผมดีใจมากครับ
เหรอ
ครับผมแล้วตอนนี้ผมก็มีครอบครัวผมมีลูกแล้ว
เอาเดี๋ยว
ผมก็
อ๋อเดี๋ยว
ถือว่า ตั้งใจครับเจ็ดเดือน
ได้ได้สามแสนห้าแบบ
ครับผม
ไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ตั้งใจครับ แต่ถือว่าดวงดีมาก ผม
ลองอ๋อ
ถือว่าผม โอเคครับ
เราต่อยมากี่ไฟต์แล้วครับ
ก็ถ้ารวมๆก็ก็หลายไฟต์อยู่ครับ ผมต่อยมาแต่
รวมรวมกันถึงร้อยยังครับ
ถึงแล้วครับ แต่ผมหยุดมวยไปสามปีครับ ผมเพิ่งกลับมาต่อยมวยได้ปีเดียวครับ
อ่า อ่
อ๋อ
กลับมา
ปีนี้ครับ
า
ปีเดียวนี่ต่อยไปประมาณกี่ไฟต์อะครับ
ต่อยประมาณสิบเอ็ดไฟต์สิบสองไฟต์แล้วไฟต์ที่สิบสอง
แล้วผล ผลเป็นไงบ้างครับ
ก็แพ้แค่สองไฟต์ครับ
อืม
แพ้แค่สองไฟต์
ครับผมกลับมาต่อยปีหนึ่งครับ
อืมอืม
ครับผม
คุณรู้ไหมครับว่าหลังจากค่ำคืนเนี้ย หลังจากชัยชนะในครั้งเนี้ย มันมันจะเป็นเรื่องที่คนพูดถึงอีกเยอะ
อืม
ครับ
คุณรู้สึกยังไงครับ
ก็ผมรู้สึกดีใจมากครับ ที่ผมทำสำเร็จในวันนี้ครับ
อืม
ถือว่าผมก้าวผ่านจุดจุดนี้ไปได้จุดที่ ผมจะแพ้แล้วแต่ผมกลับมาพลิกชนะได้อย่างนี้มันเป็นที่แบบภูมิใจ ผมภูมิใจตัวผมมากครับ แล้วก็ลูกพี่ผมครับ
เหรอ
ที่คอยช่วยซ้อมช่วยสอนผม
เหรอ
ครับ ผมตั้งใจมาก
เหตุการณ์ประเภทอย่างเงี้ยฮะ เกือบจะหลับแต่กลับมาได้อย่างเงี้ย
อืม
ใช่ครับ
เจอบ่อยไหมครับ
อืมก็ก็ผมไม่เคยเจอเลยครับเป็นครั้งแรกในชีวิตผมเนี่ยตอนเนี้ย
เหรอ นะครับอันนั้นยอมรับมาว่าเป็นหมัดฟุกหรือหมัดแบบมันตั้งใจ
ครับ ผมตั้งใจครับแต่ถือว่ารวมกับฟุกด้วย
อ๋อตั้งใจด้วยโอ้โห ฟุกด้วยบอกตั้งใจต่อยยังไงลองทำท่าให้ดูหน่อยสิ
ใช่ครับ ครับผม
ต่อยพี่เจ๋งเลย
ก็ครับ
อ่า
เคลี้ยงหมัดโอเคครับเคลี้ยงหมัดไปเลย
โอ้โห นี่สวยงามมากเลย หมัดนี่สามแสนห้า
ใช่ครับ
โบนัสโอเค
ที่ตัวไปนี่คิดว่าคู่ต่อสู้ในจังหวะที่ตัวเนี่ยเราเราคิดในใจว่าเขาจะลุกขึ้นมาไหมจังหวะ
ผมผมคิดในใจว่าเขานอนไปขนาดนั้นแล้วเหมือน ผมคิดว่าเขามีสิทธิ์ลุกก็ได้ไม่มีสิทธิ์ลุกก็ได้แต่ผมคิดไว้อยู่แล้วว่าผมมองมองกรรมการนับอยู่แล้วครับ
อืม
ผมมองแล้ว
อ่า
เห็นเขาจะไม่ลุกเห็นเขาทำท่าจะลุกก็ก็นอนต่อเงี้ยผมก็โอเคครับผมถือว่าผมรอด แล้วกรรมการก็จับเลยครับโอเคผมผมดีใจมากครับ
อืม แต่ อืม แต่พี่ดูดู
พูดถึงอาวุธอาวุธนิดนึงฮะของของคู่ชกเอ่อเรามาต่อยนวมเล็กเป็นครั้งแรกแล้วแล้วมันแตกต่างจากเราที่เราต่อยห้ายกมากับนวมใหญ่
แตกต่างมากครับ นมเล็กนี่โดนนิดเดียวก็หล่นแล้วครับ
อืมโดนเจ็บเลยฮะ
เจ็บครับ โดนแป๊บเดียวช้ำครับ
อืม
ผมรู้สึกได้ว่านมเล็กนี่อันตรายมากครับสำหรับผมนะครับ
อืม อืม
แต่มันก็อยู่ที่ดวงของคนครับใช่ครับ
อืม
ถือว่าไฟต์นี้ผมสอบผ่านครับ ผมก็ตั้งใจมากครับ
โอเค
เจ็บมากครับผม
ไฟต์นี้สอบผ่านจุดไหนเลยครับ
เจ็บ
ที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
ก็ลูกแข็งแรงครับ เราลูกแข็งแรงก็โดนแล้วยุบครับ เราต้องหมายถึงว่า เราต้องตั้งสติครับ ก็ผมจะกลับแก้ไขปรับปรุงลูกที่เราโดนแล้วยุบครับ โดนท้องบ้างโดนหน้าบ้างกาดตกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับครับผม
พูดถึงเป้า
นี่คือ
พูดถึงเป้าหมายหลังจากนี้เลยครับ ว่าวางแผนยังไงบ้างในปีนี้
ทีนี้อะครับ ก็ก็อยากจะก็อยากจะต่อยมวยครับ อยากจะไปให้ไกลกว่านี้ครับ ก็ผมตั้งใจไว้มากครับ ผมก็มาต่อยมวยนี่เพื่อครอบครัวครับ ตั้งใจมากครับผม
ไม่นี่เทียบเทียบแล้วนี่กับวันฉลองนี่ห้าวิ นี่วิเดียว ถือว่าเป็นสถิติใหม่นะ
ครับ ครับผม
พลิกล็อก
พูดถึงพูดถึงรู้รู้สึกเราจะพูดถึงครอบครัวบ่อย
ใช่ครับ
เป็นไงครับตอนนี้มีภรรยาแล้ว
ก็ ใช่ครับแฟนครับแฟนครับมีแล้วครับ
มีลูกยังครับ
ลูกตอนนี้ท้องได้เจ็ดเดือนครับ
อ๋อเจ็ดเรื่องคนแรก
เจ็ดเดือนแล้วครับผม อีกสองเดือนก็คลอดแล้วครับก็ผมหาเงินคลอดลูก
อ่าโอเคอ่า เ
ให้
รู้ยังครับว่าผู้หญิงผู้ชาย
ป็นของขวัญ
รู้แล้วครับ ผู้หญิงครับ
อืม
ลูกสาวครับผม
อ่าเรียกว่าเป็นโบนัสเป็นของขวัญให้ลูกสาวไปแล้วลูกสาวช่วยแล้วกัน
ครับผม
โอเค อ่ะสุดท้ายเนี้ย
ครับสุดท้ายนี้แล้วครับ ก็ค่ำคืนนี้เชื่อว่าคงจะมีคนจดจำเราอีกมากครับ
ครับ
อยากจะฝากอะไรหรืออยากจะพูดอะไรถึงแฟนๆมวยที่กำลังจะติดตามเราครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกคนนะครับผม ผมตั้งใจต่อยทุกไฟต์ครับ ถึงแม้ว่าผมจะล้มมาแล้ว ก็อยากให้ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินใจหมดหวังกับในตัวนักมวยในบางคนครับผมเพราะว่าจะกลับพลิกมาได้อะไรอย่างนี้ครับ ก็ฝากพี่น้องชาวแฟนมวยทุกคนครับเป็นกำลังใจให้นักมวยทุกคนด้วยนะครับ ผม ก็ผมขอบคุณมากๆครับผม
โอเค
สุดยอดมาก
ยอดเยี่ยม สุดยอด ขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งพลิกล็อกไปแล้วนะ